นะเจ้าหอ ห้องพัก เชียงของเสาวลักษณ์ เรสิเดนท์ เจ้า เป็นสองชั้น มีตีจอดรถกว้างขวางนะเจ้าแล้วก็ ทางซ้ายมือจะเป็นปั๊มน้ำมัน ถ้ามาทางเส้นหลัง ถ้ามาทางเส้น ตัวเมือง เข้ามาทางซอย ครัวเวียงแก้ว ร้านอาหารครัวเวียงแก้ว ตรงเข้ามาเห็นน้อยก็จะเจอหอพัก นี่เดินออกไปปากซอยกับไก่ ตึงซ้ายขวาก็จะมีตีขายกับข้าว เดินทางมาสะดวกจ้ะอยู่ตังในน้อยแต่ก็ หอพักเงียบสงบ ราคาก็ประมาณ ห้องแอร์ก็สี่ถึงห้าร้อยบาท ห้องพัดลมก็สามร้อยห้าสิบจ้ะ